สวัสดีค่ะ วันนี้มาเดินออกกำลังกายที่ สวนจตุจักร ออกมาประมาณ 6 โมงนิดๆนะคะ นั่งรถไฟฟ้า Airport Rail Link มาแล้วก็ มาต่อด้วย BTS สายสีเขียว มาลงที่หมอชิตนะคะ มาลงหมอชิตแล้วก็เดิน มาที่สวนจตุจักร บรรยากาศโดยรอบวันนี้เขามีเดินการกุศลเกี่ยวกับรณรงค์เกี่ยวกับโรคหัวใจเนาะก็ คนจะเยอะนิดนึงแต่ก็ในข้างหลังเห็นไหมคะ เขาใส่เสื้อเขาแข่ง เหมือน เป็น กีฬาเพื่อ อะไรอะ หารายได้มั้งซึ่งเกี่ยวกับ โรคหัวใจนะคะ
พี่เนี่ยเก่งมากเลย
เนี่ย เขาวิ่งกันการกุศลนะคะเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เดินของเราตามภาษา ผู้สูงวัย เราก็เดินตามภาษาผู้สูงวัยของเรา บรรยากาศดีอยู่นะคะแนะนำเลย ปอดของคนกรุงเทพเนาะสวนจตุจักรที่เป็นปาร์คที่ใหญ่ๆเนาะ แล้วก็ สวนหลวงร.9ใช่ไหมใกล้ๆมอราม แต่ว่า ไม่ได้ไปมาที่นี่สะดวกกว่าง่ายกว่า นะคะ ลุงชอบออกกำลังกาย ก็เดินนะคะไม่ได้วิ่ง เพราะวัยเราวิ่งไม่ไหวลุงเราวิ่งไหวแต่ว่า พี่จุกวิ่งไม่ไหวนะคะ เรามันแนวสวแล้วนะคะ ก็จะไปวิ่ง เขาวิ่งรณรงค์ เกี่ยวกับโรคหัวใจกันนะคะวันนี้ที่สวนจตุจักร เยอะเลยอ่ะ เห็นไหม เขาเข้าเส้นชัยกันแล้ว
แค่นี้เองบ่น
ดู เยอะอยู่นะคะกรุงเทพวันนี้วันอาทิตย์ไง อากาศดีมากตอนเช้าๆแนะนำให้มากันนะคะป่ากรุงเทพ ป่าคอนกรีต <laughs> แล้วก็ได้มาเลี้ยงกระรอกด้วย ได้มาออกกำลังกายด้วย มาง่ายนะคะจตุจักรเนาะ มาด้วยรถ อย่างพี่จุ๊บมาจากรามคำแหงเนาะก็มาด้วย Airport Rail Link นะคะมาด้วย Airport รถAirport Link นะคะ มาลงที่พญาไท แล้วก็พญาไทมา ที่นี่เลย อุ๊ยมีปลาด้วย พญาไทมาที่ เรือหมอชิต หมอชิตก็ เดินข้ามมาที่ สวนจตุจักร ข้างหน้า อันนี้คือ เนี่ยเป็น รถไฟฟ้า BTS นะคะค่ะ เดินทางสะดวก สำหรับผู้คนที่ อยากมาออกกำลังกายมาสูดอากาศบริสุทธิ์ วันนี้วันอาทิตย์คนก็จะเยอะนิดนึง เราก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้คน เราเดินนะคะเราไม่วิ่ง เราต้องเจียมสังขารนะคะ คนมาออกกำลังกายเยอะอยู่นะคะปกติถ้าไม่ใช่วันที่เขามารณรงค์ ที่เขาไม่ได้มารณรงค์เกี่ยวกับ หารายได้ร่วมช่วยเกี่ยวกับโรคหัวใจก็เยอะอยู่แต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนี้ วันนี้คนจะเพิ่มเยอะขึ้นคือ เขามารณรงค์ด้วย บังเอิญเราก็มาช่วงที่เขา มารณรงค์กัน เราอะ ไม่อะไรหรอก ลุงอยากออกกำลังกายเนาะ ก็เลยมาที่นี่ใช้เวลาที่นี่เยอะอยู่ ของ วิ่งกัน จะวิ่งกันกี่โลไม่รู้ แต่เราเดินมาประมาณ 2 โลได้
So do you want to go? You want to go to the machine or
เนี่ย
right round?
เห็นน้องกระแตไหม เขาจะมีอยู่ทั่วไปนะเนี่ย อันนี้กระแตนะคะปากแหลมๆตัวเล็กๆเนี่ยกระแต ไม่ใช่กระรอก เราจะไปข้างหน้านู้นนะคะจุด อุปกรณ์ออกกำลังกายเนาะ นี่เราเดินออกกำลังกายก่อนแล้วก็จะไปจุด ออกกำลังกาย ลุงชอบจุดนู้น ลุงชอบนะ แต่ป้าก็ต้องชอบอะ แต่ป้าก็เดินช้าหน่อย <chuckles> ลุงก็เดินเร็วหน่อยขายาวกว่า อยากให้ดูบรรยากาศโดยรอบ บรรยากาศดีนะ ใครอยู่กรุงเทพอะ เขาก็คงรู้แล้วแหละว่า ตรงไหนมันมีอากาศบริสุทธิ์เนาะ แต่เราคนบ้านนอกเนาะ มาเจอแบบ ปาร์คที่มันมีกระรอกกระแตอย่างเงี้ย เขาวิ่งดิ หิวอะ เนี่ยเขาน่าจะหิว เขาน่าจะหิว เขาวิ่งออกมาเต็มเลย เห็นไหม เห็นกระรอกไหมคะ เนี่ยตรงนู้นก็กระรอก เขาน่าจะหิวแหละ เห็นคนเขาก็วิ่งมาหา แต่เรายังไม่ได้ปอกส้มไง วันนี้ไม่ได้เอาแอปเปิลมา มานะคะ ช่วงเช้าถึงแบบสายๆอะเจอน้องกระรอกแน่นอนนะคะ ไปจุดไหนก็จะเจอ ยิ่งถ้าเรามีอาหารเนาะ เขาก็จะเข้าหาเรา แต่ถ้าแบบ ร้อนๆอะ ใกล้ๆเที่ยงอะ อาจจะไม่ค่อยเจอน้องนะ เขาก็ร้อนเหมือนกัน เขาก็จะออกอีกทีประมาณ เย็นๆ เย็นๆ วันอาทิตย์เนาะ เช้าวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภา <chuckles> ใกล้วันวาเลนไทน์แล้ว บรรยากาศรอบๆนะ มันก็ได้อยู่แหละ